มองไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมทางมันมืดขนาดนี้เนี่ย
ระวังนะ ไม่มีอะไรจุดไฟได้เลย เอวา เธออยู่ไหนน่ะ
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยช่วยฉันด้วยไลอัน
เธออยู่ข้างล่างนั่นเหรอ
นายอยู่ไหน
อยู่เฉยๆนะอย่าขยับไปไหน ฉันจะโยนเชือกลงไปให้นะ
ฉันกลัว
ฉันโยนเชือกลงไปให้แล้วเธอเดินมาจับเชือกเอาไว้นะแล้วฉันจะดึงเธอขึ้นมานะ
ฉันหาเชือกไม่เจอเลย
เอวา เธอต้องลืมตามองนะเพื่อให้สายตาชินกับความมืดเนี่ยแล้วเธอจะมองเห็นนะ
ฉันทำไม่ได้ฉันกลัวความมืด
ขอร้องล่ะเอวาข้างล่างนั่นอาจจะมีอันตรายก็ได้นะ ถ้าเธอเป็นอะไรไป แล้วฉันจะทำยังไงเล่า
ไรอัน
เอวา
ค่อยๆลืมตา
เอวา
เฮ้ยฉันจับ
เอวา
เชือกฉันเห็นเชือกแล้ว
ใช่ แบบนั้นแหละดีมากมองแต่เชือกนะ อย่างเดียวนะอย่ามองรอบตัว
ฉันจับเชือกได้แล้ว
ดี เอาละ พร้อมนะ1 2 3เฮ้ย สำเร็จ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะ
แต่นาย ไม่ไปต่อแล้วเหรอ
ไม่ละ ก็เธอกลัวความมืดนี่ เรามาไกลพอมาพอแล้ว พอแค่นี้เธอ
แต่
หรือเธออยากจะอยู่ต่อที่นี่
ไม่มีทางอ่ะ
ไม่อยากรู้นะว่าคนแบบเธอเนี่ย ก็กลัวความมืด นะ
ไลอันนายแน่ใจนะว่านายจะไม่
แน่ใจสิที่จริงเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากได้มากเท่าไหร่หรอกไอ้ตำรานั่นน่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ดีนะ
เอวาถ้าเธอรู้ความจริง ว่าฉันอยากได้ตำรานั้นไปทำไม เธอยังจะ ช่วยฉันอยู่ไหมนะ กลางดึก ขอโทษนะเอวา ต่อจากนี้ ฉันว่าฉันควรไปคนเดียว
ขอบคุณค่ะ ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ